สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคย คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคอมเมนต์เป็นมุมมองความคิดเห็นของชาวเอเชีย กับควันหลงการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม กลุ่ม F ที่อับดุลลา บินคาลิฟาสเตเดียม ประเทศกาตาร์พลพรรคช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ อันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก ประเดิมสนามเอาชนะทีมชาติคีร์กิสถานอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลก สอง ประตูต่อศูนย์ โดยเกมนี้สุภชัยใจเด็ดสวมฮีโร่ซัดคนเดียว สอง ประตูทำให้ทีมชาติไทยเก็บ สาม คะแนนสำคัญ ถือเป็นชัยชนะเกมแรกของ สี่ ชาติอาเซียนนะครับที่ลงทำการแข่งขัน เพราะว่าทีมชาติในอาเซียนอีก สาม ทีมนะครับแพ้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียแพ้ให้กับจอร์แดน ศูนย์ ประตูต่อ สี่ อินโดนีเซียแพ้ให้กับทีมชาติอิรักไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ทีมชาติเวียดนามพ่ายให้กับญี่ปุ่น สอง ประตูต่อ สี่ ซึ่งหลังจากที่ทีมชาติไทยทำผลงานได้ดีในเกมแรกนะครับภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะอิชิอิทำให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีคะแนนจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดห้า จะได้เพิ่มขึ้นบวก สิบแปดจุดเก้าเก้า เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดสี่ คะแนน ทำให้มีโอกาสที่จะขยับอันดับจาก หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลกขึ้นมาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยหก ของโลกอีกด้วยนะครับ และนอกจากนี้ผลการแข่งขันดังกล่าวยังสร้างความสุขความประทับใจให้กับแฟนบอลชาวไทย เรียกศรัทธาแฟนบอลชาวไทยให้กลับมาอีกด้วยนะครับ แฟนบอลไทยต่างพากันแห่ชื่นชมไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้เล่นและโค้ช และนอกจากคอมเมนต์ของชาวไทยแล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวเอเชียด้วย ซึ่งแอดได้ไปรวบรวมความคิดเห็นบางส่วนนะครับมาให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ความคิดเห็นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ชาวเอเชียคนแรกนะครับบอกว่าความเป็นไปได้ที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์โดยไม่มีชนาธิป เอกนิษฐ์และธีรศิลป์ถือว่าน่าประทับใจมาก ความคล่องตัวของผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมว่าถ้าไทยมีพวกเขาพวกเขาจะเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่พูดตามตรง แต่ว่าคนต่อมานะครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าทีมชาติไทยเป็นคู่ต่อสู้ที่ง่าย คนถัดมาครับเขาตอบเสริมต่อไปว่าความคล่องตัวของผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นอาวุธสำคัญ ความมั่นใจแบบนี้มันมาจากไหน คุณมีความฝันที่อุกอาจแค่ไหน เมื่อคุณมีร่างกายอยู่ในระดับเดียวกับสาวมัธยมปลายชาวญี่ปุ่น คนถัดมาครับเขาบอกว่าพวกเขาจะผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมโดยชัยชนะครั้งนี้ สาม แต้มก็เพียงพอสำหรับการคว้าอันดับ สาม ที่ดีที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มเป็นอย่างน้อย ความคิดเห็นถัดมาครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย นักเตะไม่เคยพลาดที่จะทำให้เราประทับใจ ถัดมาครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย พวกคุณโชว์การเล่นได้ดีมาก การโจมตีที่ดี การป้องกันที่แข็งแกร่ง แม้คีร์กิสถานจะแก้เกมโดยการโจมตี แต่พวกเขาก็ไม่เป็นอันตราย ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยจะได้ตั๋วเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ออกสตาร์ทได้ดี ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่น่าประทับใจมาก อวยพรให้โชคดีจากเวียดนาม จากความคิดเห็นชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่า เขาจ่ายบอลพลาดหมด คีร์กิสถานขโมยบอลและกดดันต่อเนื่อง แต่กองหลังยังโง่ ถ้าคีร์กิสถานเฉียบกว่านี้อีกนิด ไทยคงแพ้ไปแล้ว แล้วก็มีชาวเวียดนามคนถัดมาเขาเข้ามาตอบเสริมอีกว่า เบาได้เบานะพ่อ ชัยชนะก็ยังคงเป็นชัยชนะ ถ้าคีร์กิสถานไม่คม แสดงว่าไทยดีกว่าแน่นอน ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันเป็นคนเม็กซิกัน และฉันชอบวิธีการเล่นของคนไทย พวกเขาเร็วและมีพลังมาก หากพวกเขายังเป็นแบบนี้ต่อไป เร็วๆนี้เราจะได้เจอพวกเขาในฟุตบอลโลก และเป็นแชมป์เอเชีย คำทักทายจากเม็กซิโก จากนั้นนะครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า ระดับของเม็กซิโกตกลงไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ ความคิดเห็นถัดมาครับ คนนี้เขาบอกว่า มั่นใจว่าสุภชัยจะเป็นตัวแทนของธีรศิลป์อย่างแน่นอน เขามีทัศนคติที่ดี เขาเป็นคนที่ทำงานหนัก และพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อทีมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะมีบทบาทใดก็ตาม เขายังสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมเสมอ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำประตูสูงสุดในไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และทุกคนในบุรีรัมย์ก็รักเขา ฉันมาจากประเทศไทย และฉันดีใจมากที่ได้เห็นการก้าวกระโดดของเขา ขอบคุณที่มอบความสุขให้กับแฟนบอล ถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่า ในฐานะพลเมืองอินโดนีเซีย ภูมิใจกับการปรากฏตัวของประเทศไทยมาก อย่าให้ประเทศอื่นดูถูกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนต่อมาครับ ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทย และหัวหน้าโค้ชอิชิอิ การเปลี่ยนตัว การจ่ายบอล ความคล่องตัว ความดุดัน ล้วนยอดเยี่ยม และน่าดึงดูดใจ ฉันหวังว่าประเทศไทยจะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับโลกฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันมาจากญี่ปุ่น คนถัดมาครับ จริงๆ ครั้งนี้ไทยเตรียมตัวมาดีมากสำหรับเอเชียนคัพ ยินดีด้วย เพื่อนร่วมชาติคีร์กิสถานของผมจะเตรียมตัวให้ดีสำหรับเกมต่อไป ยังมีโอกาสอยู่ทีมชาติคีร์กิสถาน จากความคิดเห็นนี้นะครับ มีคนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมว่าเราเตรียมทีมเพียง เก้า วัน ส่วนคนต่อมาก็ได้ตอบต่อไปอีกว่า การเตรียมตัวของทีมไทยย่ำแย่มากในทุกทัวร์นาเมนต์ แต่แมตช์นี้ก็ถือว่าทำได้ดีมาก คนถัดมาครับได้ตอบต่อไปอีกว่า ใครบอกเราเตรียมตัวดี เรามีปัญหาในการเตรียมทีมมาโดยตลอด และยังขาดผู้เล่นตัวหลักจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะมีอาการบาดเจ็บ หรือถอนตัวไปเล่นกับสโมสร คนถัดมาครับ โค้ชชาวญี่ปุ่นเพิ่งคุมทีมไทยได้หนึ่งเดือน และโปรแกรมนี้ไทยซ้อมเพียง เก้า วัน ซ้อมที่ประเทศไทย ห้า วัน และซ้อมที่กาตาร์เพียงแค่ สี่ วันเท่านั้น มาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมาครับ ขอบคุณอิชิอิที่มาเปลี่ยนฟุตบอลไทยให้มีวินัยในการเล่นจนทุกคนต้องวิ่งบีบคู่ต่อสู้อย่างเป็นระบบ เราอาจต้องใช้เวลามากขึ้นในการเรียนรู้ แต่เรามั่นใจในโค้ชคนใหม่ของเรา มาตรฐานฟุตบอลญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างที่ดีแก่นักฟุตบอลไทยทุกคนที่จะต้องเรียนรู้ คอมเมนต์ถัดมาครับ ประเทศไทยยิ่งใหญ่ชัยชนะครั้งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยินดีด้วย คนถัดมาครับ คนนี้เขาบอกว่าไทยเล่นได้สุดยอดจริงๆ ทั้งรุกและป้องกันก็ยอดเยี่ยม ฉันดูสดที่สนาม โดยเฉพาะจังหวะที่ทีมชาติไทยโต้กลับอย่างรวดเร็ว และบุกอย่างเป็นระบบ หลังการป้องกันที่แข็งแกร่งนั้น มันน่าทึ่งมาก คนต่อมาครับเขาบอกว่ามันเป็นแมตช์ที่น่าสนใจ การเปลี่ยนผ่านระหว่างการรุกและการป้องกันทำได้อย่างรวดเร็ว และการจ่ายบอลเชื่อมโยงกันได้ดี ฉันตั้งตาที่จะได้เห็นว่ามันจะประสบความสำเร็จในการเจอกับคู่ต่อสู้ที่มีความสามารถทางร่างกายสูงอย่างซาอุดิอาระเบีย และโอมานหรือไม่ โชคดีนะประเทศไทย คนต่อมาครับเขาบอกว่า โดยส่วนตัวแล้วเกมนี้ทำให้ฉันประหลาดใจมากที่สุดพวกเขาใช้แบ็กสองข้างเป็นฟูลแบ็กเพื่อให้ได้เปรียบในการต่อสู้ในแดนกลาง และมันก็มีระเบียบมาก ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นทีมที่ดีมาก ในกลยุทธ์แบบนี้ การใช้ทรัพยากรก็มีความสำคัญเช่นกัน และน่าเสียดายสำหรับประเทศไทยที่ไม่มีชนาธิปสงกระสิน อย่างไรก็ตามทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าประเทศไทยนั้นไม่ธรรมดาคนต่อมาครับก็บอกว่าประหลาดใจมากกับเกมของประเทศไทยและแน่นอนว่าพวกเขาสมควรได้รับชัยชนะ ขอให้คีร์กิสถานประสบความสำเร็จในเกมต่อไป คนถัดมาครับ ไม่น่าเชื่อว่าไทยจะเล่นได้ดีขนาดนี้ ทักษะของพวกเขาดูมีคุณภาพระดับเอเชีย ดีใจที่ได้เห็นทีมอาเซียนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ไทยฟื้นความภาคภูมิใจของอาเซียนหลังรอบแรกเอเชียนคัพครั้งนี้ความคิดเห็นถัดมาครับ ผมเองมาจากทาจิกิสถาน เกมแรกของทีมจากเอเชียกลาง คงไม่แย่ถ้าคีร์กิสถานไม่แพ้ ผมแค่อยากให้เพื่อนบ้านของผมเป็นแชมป์เอเชีย ผมสนับสนุนทาจิกิสถาน อุซเบกิสถาน และคีร์กิสถาน แต่ในความเป็นจริง พวกเราชาวเอเชียกลางทุกคนเล่นได้แย่ ตอนนี้ฟุตบอลเป็นอันดับหนึ่งในด้านกีฬา เราแพ้ซึ่งหมายความว่าเราอ่อนแอและนี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนนี้ ไม่อย่างนั้น เราจะยังคงอ่อนแอ เรายังมีโอกาสอยู่ ขอให้พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนโชคดี คนต่อมาครับก็บอกว่า เป็นแมตช์ที่ไทยครองเกมเหนือกว่า ฉันดูการแข่งขันสดที่นี่ และมันน่าสนใจมาก ขอแสดงความยินดีกับทุกคนในประเทศไทย Japan Thailand คนถัดมาครับ ภูมิใจในตัวคนไทย ที่พวกเขาทำได้อย่างน่าอัศจรรย์ในการเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่าจากเอเชียกลาง ขอให้พวกเขาโชคดี รวมถึงทีมจากอาเซียนทีมอื่นๆ หวังว่าพี่น้องชาวอาเซียนทีมอื่นๆ จะรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ และจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้สำหรับเกมที่เหลือต่อไป คอมเมนต์ถัดมาครับขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยมันเป็นแมตช์ที่ดีมากกับเทคนิคและแท็กติกที่แข็งแกร่งอนาคตบอลไทยสดใสและคนสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับคนนี้เขาบอกว่าดูเหมือนว่าเวียดนามจะใช้การอ้างอิงมาจากฟุตบอลเกาหลีซึ่งเน้นไปที่จังหวะที่รวดเร็วและความแข็งแกร่งทางกายภาพในขณะที่ประเทศไทยดูเหมือนจะอ้างอิงมาจากฟุตบอลญี่ปุ่นซึ่งมุ่งเน้นไปที่พื้นฐานที่ดีและการเคลื่อนไหวที่เป็นระบบและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นของชาวเอเชียนะครับชาวต่างชาติชาวอาเซียนที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อผลงานการแข่งขันของทีมชาติไทยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งยังไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ